เพิ่งผ่านวันเกิดอายุครบ สามสิบแปด ปีไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน แต่พระเอกหน้าหล่อติ๊ก เจษฎาภรณ์กลับไม่ขอจัดงานฉลองเหมือนซุปตาคนอื่นๆ แต่ขอใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแทนค่ะ โดยปีนี้เจ้าตัวยังตั้งใจจะเดินหน้ารับงานต่อเนื่องทั้งละครและอีเวนต์ แม้จะรู้ดีว่ามีดาราคลื่นลูกใหม่โผล่มาแชร์พื้นที่ไปบ้างค่ะ
เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เก่าไปใหม่ใหม่มาคลื่นลูกใหม่ก็มาแทนคลื่นลูกเก่าอะไรเงี้ยครับ คือเป็นเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็ ในในในงานต่างๆเนี่ยครับ ในบางงานเราก็ไม่สามารถทำได้แบบนั้นใช่ไหมครับ อย่างบางงานเขาก็ไม่สามารถมาทำได้แบบนี้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะขึ้นอยู่กับอายุอะไรเงี้ยครับ มันก็ซึ่ง งานมันก็ชัดเจนแล้วก็แตกต่างกัน
ส่วนที่มีแฟนคลับบางส่วนในโซเชียลอยากให้หนุ่มติ๊กพาภรรยา พีช สิตมนออกงานบ้าง เจ้าตัวบอกปาดเพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนนอกวงการ และตอนนี้หน้าที่หลักก็คือการเลี้ยงลูกชายค่ะ
สำหรับภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงครับผมเขาก็จะมีความสุขในแบบของเขาครับผมเขาก็คงไม่ชินหรอกที่จะอยู่ๆแล้วจะมาเอ่ออะไรแบบแบบทำทำงานเหมือนผมเนี่ยครับ
ส่วนทายาทคนที่สองพระเอกสุดหล่อตั้งใจอยากมีทันที เพียงแต่ตอนนี้ยังปฏิบัติการไม่สำเร็จค่ะ